ดีครับทุกท่าน พบผมชาญนะครับ อ่ะ วันนี้มีคนมาสอบถามผมเกี่ยวกับเงินนิวซีแลนด์นะครับ เงินนิวซีแลนด์ว่าน่าซื้อไหมนะครับ อ่า ทุกท่านเปิดแอป Spirit อยู่นะครับ วันนี้ราคา ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ จาก ยี่สิบสอง กว่า เงินนิวซีแลนด์ ถ้าใครที่ตามคลิปผมมานะครับ คุณต้องไปดูเงินออสด้วยนะครับ เงินออสนะครับ เอ ยู ดี ยี่สิบสามจุดสามห้า เงินออสขึ้นไปสูงสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กว่า <coughs> นะครับ โอ้ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ฉะนั้นผมฝากแง่คิดใครซื้อเงินนิวซีแลนด์นะครับ ต้องบอกกันไว้อย่างนี้ว่า ลงเร็วขึ้นช้านะครับ คุณจำคำนี้ให้ดีนะครับ ลงเร็วขึ้นช้านะครับ สองตัวนี้ ผม ถ้าจับจังหวะไม่แม่นจริงๆก็มีโอกาสติดดอยสูงนะครับ ถึงแม้ดูเหมือนว่าเงินมันจะลงทุน ถูกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับสกุลที่สามสิบกว่าเนี่ย ผมเล่นสามสิบกว่าดีกว่าครับ เพราะว่าโอกาสทำกำไรมีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ทำกำไรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะของคุณ คุณซื้อตอนมันลง มันก็ลงลงลงนะครับ ถ้าคุณซื้อจังหวะที่มัน ซื้อปุ๊บแล้วมันขึ้น มันก็ได้นะครับ ฉะนั้นฝากแง่คิดไว้นะครับ ลงเร็วขึ้นช้าสำหรับเงินนิวซีแลนด์ครับ สวัสดีครับ